ข้าวก็สุกนะวันนี้ก็วาดบางทีหิวข้าวแห้งเพื่อก็ดกินก่อนนะปิงเห็นหัวหน้าดวลได้มาปุกได้นี่ชอบโตโหแต่ปุ๊กแน่ป่ยปุกเอามาทางคนได้นี่พอจอดรถเห็นแล้วก็เลยจอดรถงมเอาแต่ปิ้งไปเย็นเอาไว้มามาทุกคนกินข้าวแรกวันนี้ข้าวเป็นซุกเลย สบายดีมันเนี่ยข้าวกะขึ้นป่านะขึ้นกับมาวาดแน่แต่ห้าวขึ้นก้อนขึ้นก้อนหน้าดอนหน้าดอนทีมค้ำเพื่อขึ้นลำหลังนะนี่ข้าวกะขึ้นกับมาวาดนะมาวาดกันเล่นก้อนละข้าวกะชึ้งท่ามาสิก้อนไปลำหลังนะข้าวขึ้นไปนี่ชีไปยามแหมมูนะแหมมูห้าวแต่ตะเฮงแล้วห้าวไปพยายามเลยได้ซองทิศปลายแล้วมันนี่ข้าวกะชีไปยามนะมันก็สีมานมอง นะอเอาคีรุจักไปนะแต่ข้ามานี่ซึงถ้ามาสิก,ก่อนมากันยังหมดท่านมาอยู่ลักคืนแล้วบองมานะตัวนักเล่นมานะ้มนนมามหลังเป็นมือเล่นเดีย้ยามามานะเตต่อนะ ลน้ำหลังเลยส่งตัวเลนำหลังเดียวนี่เอาไปมากันเอาบ้านกระตอกนะนา มาะวนะันนี้เขากลับมาหอดอนในพันบ้านหน้านะผ<ด>ักนี่<ด>เขาก็หิว<ด>ข้าวแล้วกินข้าวของเขาเขาลืมข้าวขึ้นเขาเขาลืมข้าวซุกนะเอากินข้าวของเขาสิก่อนเอาเป็นยังสีไปต่อนะภาพบ้านหน้าเิ็นมาหาเห็ดกระดางเลยนี่ก็ได้ดชอบ<ด>หนึ่งตัวนี้คร มาอยู่ันนอนเป็นเป็นกระไ้นจะได้มาหน่ยชุดได้หมูกับได้เม่นนั่นเ้าเออได้นกควาพอนได้กบังพอดี่คนมานเว้ยอืมได้แหละเดี๋ยวเราคนมานเนี่เห็นเป็นเคยได้นกควานไปการนควานโ มนม,นม,มนี่ก็ด้นี่กระตัดตีนเห็ดอยู่างากโอ้คกินเนาะเห็ดบดกลางโตแกต่โตอ,อ่อนมาคุณเพ็นกลคือวีบอายุระนองตูน้ำมกกักระบอก้นี่ฮะใ<ะ>น,น,นบอน เขาทำสวนนอนนะเขาก็ปหากิน,ลนเลยบางขาดังไพ่ครบบ่เนานอนในก้อนนี่นอนเขาอยู่ยนีะวันนี้เขาก็ย้ายขึ้นยูเทิภพนะตุลเขาก็อยู่นี้วันนี้เขาก็ไปต่อนะ พักเถอะนะเขาว่าก,กันมาทอะไรยังหัวหน้าดอนทันมาเยวชิมามลังเอากระชนอนนี่นะ แต่บอนเหานอนกับเครือโฮยอยู่ลงไปนี่ก็โฮยนะวันนอนนี่ะแต่หานอนเครือน้ำนะอืมอวัดรเป็น <c oughs> เป็นดังไพ่กับลุกมาน,นะเอามาตาไปท่ายทีว่าไม่ใช่ดังไพ่ลุกเลยมาเลาวกันตัวนี้ก็น,นอนนะนะ ไมือเล่นรถต้องกาเฟนะต้องกาเฟดีกาฟากที่ปะหาจามแฮมูนี่แหะครับเ แหลยงยานาวนี่แหลงที่นาวจะมีอะไรมีนาวแล้วเปิดกระพนี้แบบนี้จึงนั้ไม่ลุม่มนาวนี่แหละมาย่างนี้ค่ะกินอย่าเนี้อะไรมั่วพอนะถค่วพอนะ กินมากๆนี่เราปังปังนี่แหละไม่ต่อให้ ไปยาไปหายามเหวน,น่มันนี่นี่ก็ขำได้มือควยบุกโหลดกับโมอฉวดโหลดจีะ <c oughs> <c oughs> คือไรไหม่ว <c oughs> <c oughs> นผาโ,ลโหลดโ้นี่เห็ุเด เนี่ยน่ะฮะนี่มันโผล่ของมันฟาด,ดเลยนี่เกาะขึนลงโลดเนี่ยเราไผ่ไม้คางนะชัเดเลยก็ไผ่เลยแบบชวัดโลดเออมันกับมีน้ำอยู่ในมือเออขาแบบสวัดเลยนะเนาี่มันน้ำอยู่มือเขาอันนี้นเนอะน้ำไอยู่มือ เน่ะมนไม้ทเทอไปเทอไป,รปรสร้บุกจะโวโลนโอ้มอน้ำไปโลนโอ้ี่เก็บปลาเชอรปลาไม่เชื่อ่มอนนี่เหรอไปล้างเลยอือเะเก็บปลาเขา่ะมาเก็บเกี่ยกับ่มอนี่เลย ว่ากินกาแฟก้อนจะไปยามเฮ้นะพัดกองเพิ่นลนละกินทีหาการเลอะมากเลยทุกคนเลยการการเพอาพี่พิเพิ่แจ้งนะหมดบอลนะว้าชิได้มากเข้าไว้นั่นเลิจ้ะอืมหละเออหมูที่เห้ยวโว้ยอืมไแล้วนะื้อเฉพาะให้เลยวจ้ะ ถือเข้าก,กันก,ะกะินกาแฟกันแล้วนะวันนี้เขาก็สีไปหนะ้ากว่าในไปหาจามแมวหมูหนะวันนี้กะมันก็สิทึ่หรือบอกฮห้มหนะมูนะวันนี้ก็เข้าบรรยากเทิงเลยวันนี้ก็พยายามนะกว่าไปชองคน้นวันนี้นะจามให้หมูหนะถือมาพร้อมไปวันนี้จะถือหรือพาจ้ะถือละ,อละเกมเกมเส้นที่เข้าทงก็ไปนะ นี่ก็คำ้ำแล้วน,นะคือว่าห้าดกมืดแหละแต่นี่ยู่ด่านนะอยู่ด่านนะ่ะนังเห็นหุงอยู่ถือมันยัางรถด่านไปนะด่านนี่ไปกับรถดานนีไนะ่นนไปกับห้าเสือดงห้าเสือดงเสือบอลเฮาตัวห้าบอลเฮาเนี่มืดข้างนี้นนะบอลบอลบอลเฮาขนาะด นี่อยูด่ด่านนะวันมืดอยู่ด่านนะแต่จะโดนมืดแล้ว แต่เข้าดงเราไเห็นหุ้งแล้วสำนีละวหัวหนา้าดอนยังมา,มาถูกใช้ยังไม่ได้มาจากคำแคนี้ม่เห็นมานะมาปัดยางก่อนนะยางกำทางเนะ<อ>นี่กำมืดนะนะแต่จะเทิงแจ้งนี่นลุมันกำมืดเลยเห็นหุ้งแล้วจะนองหักกับสิดใต้ไผ่นะนี่กับคำนะคำขอาก,าการหลงเสือหเหงานะ เราพยายามแหวขอผมคือบรรนานะบนเฮานหยนะมีขัดเหยของเรางบเวลาขันเหนยานอกกัน มูยังม,มาเที่ยวแต่เขาเฮ็ดทางมันนะเหตุทางมันเขาไปผูกถ้ามันเก่าใส่เหง้กาก็เอาไม้บักนะผิวหกอยู่ ตุ๊บต๊ะป้งมูรอดนะดอนนี้อเอาเนะป็นเฮลนะเราไปหยาบลักไม้นะ,ะมาตุ๊บขึ้นหนึ่งแล้วตุ๊บขึ้นเลยน้ำขึ้นนะขึ้นเนื้อแหละนี่ cứt nè mà cứt lên tụm cái kia mà đó đi nhắn đi hên lên nói tụm cứt học nè

Thật kín Ô, này. Ừ. Ô chút chút nữa, chút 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 Ủa, chút chơi chút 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 nè Ủa, chút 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 này, chút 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 nè chút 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 Given hát kim hát kim hát kim đi kim hát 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 kim บอกพี่ละมาไล่หยู่อุกหมูออดาตอนตัวนี้เป็นเลดา,น,านนะม,มันนิดนันมันทุกมีเห็นเลยห,เหัวยังบะถือเลยมาก,มากมาะเอา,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 ามานะจะไล่ป้ายจะต้องชุดเชียงไปมันไล่มาหนย่งตัวนึง มาตัวนึงเลยมีกัารหางย่างรถทางให้ไปนะเป็นมือเลยยังตัวแดงแทนมาเป็นมือไหลเยอะมากนอนโหลดเห็นนะมากะโอ้เป็นปะเฉยๆหัวมือ,อมานำขึ้นไปแล้วโอ้มันนำเข้าไปพุ่นนะตะพัง,งกระเซ็นเท่า มาน้มาภูมันไล่เกีย้ยวมาน,นี่คือก้าไปเลยมวยเขยความนี่เด้ปุมาปอกเลยยันไปเถึงใช่แหละกระทักไปช่าเมักกระโค้มิดเลยวันไดเถิงติบเลยไม่มีสิบเห้าติบมนี้ <laughs> ừ, hãm kè cái, cái tổ nhảy nha, ô nhảy đấy cặp kè này, bing ừ. được xếp đấy kè này โลบมือนะโลบมือบ่นอบนลบอันนกันการกระพอมูก็ไ่ได้มาจรการละยังบอกคออยู่ตะหมูนะเมืนอนไงนนนมาหอด<อ><อ> นอนอยู่บนเสานะกะมากินเรานอนกับมาแหละสบายดีอาบันอยู่บนนอนละมากลพ <c oughs> อดเถิดบ่พอ,อดเถิดเตอมแล้วไนดะ้พอ,อดแต่ประมาณหกโมงกว่าๆแหละซึ่งอยู่บนสามหานการดเดียวกันกับบุกดหนึ่งการหันคุณนอาดอนกันนอนอู่อยู่เพ่นนอนเินไผ่ได้เพ่นไหน นอนรับล่ะมะน,นาวตีมนมะนิ่งเลยเป็นนอนใี่ไฟบะนาวเด้เอากือบตีนะประเย็นนี่ค่ะมันขึ้นมาดอนนี้ขึ้นมานี้นะเอาตีเอาเอากลับขึ้นมาแล้วกืกม กืบตีก็ได้ปลาครับเอาเกิอบนี่ตีตนะีปลาเนี่ยปลาเย็นเราเชื่อมองนะชืมม่อมองปลาไว้นี่เอามาตะการแล้วกันเช้าเช้าห้องมาตลาดเช้าก็ได้ครักซิมมายามบเราเหมือนนะ มองัเห็นหัวหน้าดอนได้มามทางเพิ่นเขายากเพิ่นเอ็นนอนรับได้เพิ่นีวอเพื่อใดเข้ามากานป่าเห็นเขาโอปีงล่ะนี่กันเนื้อข้าวเนื้ข้าวกับไอ้ขึ้นนะนนะด่างสุกเด็ดมากินเลยกินพริกก็มันนี่ว่าตามแก้วกินกับ น่ปิงเห็นนะเจอเจียกบวกบก,ก,กวมีบ่ฮะเดะจอนยินบามาแล้วนอนแล,ล้วบ,บ่รับแล้วบ่เดี๋ยวขอขีดอีกลเดี๋ยเราเมืองปินดูก่อน แป้าลายบายโมงเท้าโลดมาทุกคนกิ่นปิ้งเห็นหัวหน้าดอนได้มากเป็มากเป็นไปกินก่อนเิ็นหิวเข้าให้ยงไงเป็นมากก็นอนเฉยได้งม่มา้อได้เป็นได้เห็นได้ เราเพ็่นมันนอนตื่นมาเพลกเนี่ยบอกโอ้อาหารเชบเห็นอมเห็นใดมาก็มามอนเลยแต่มาม่างเห็นอีมันก็น,นอนเลย แซ่บเลยกินอ,นอมบบไหมยุกครับยนะิ่หน่หังแต่ยุกขาเลยฮะุกแลงยุกนะยุกเล้่แฮมหอยเนี่ย ห้าพโมงกไบได้เฮ้เฮ้ขุนเท้าขุนบได้เสร็จแล้วขาพน้องเด็กพยายามเด็ดอี เธอมคืนมีรับลูบอะไเชื่อมีเืลั อย่งอางเขาการเบ็ดนะปลาค่ะอยู่กับเครดินิโลอลประกังนะเบ็ดอยู่ตัวเบ็ดปลาอยู่ตวปลามาบนี้ อันนี้ครับกินข้าวกินน้ำกะอิ่มเลยนะข้าวผากินกะได้เฉพาะก,กินนะ้ำเนี่ยพู้นนึงบัได้กับพู้นนึงนะหลายคนหน้าดอกกะได้เห็นตัวนึงนะมากินกะข้าวผ่ากินกะบัไดข้าวหนังเพราะนะมูลแล้วก็บัไดเพราะคลิปนี้คมครบใจที่ติดตาม่านจบคลิคปหน้าพบพกันใหม่นะข้าวผ่หาอยู่หานอนนี่กะสองโมงเลยข้ากวท่านนอน อันนี้ห่ะขออาย่หานอนนะ